ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจโทเมธารัตนวรุณรัตน์สารวัตรสอบสวนโรงพักบางโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่สามตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์รายหนึ่งครับอายุ ห้าสิบแปด ปีบอกว่าถูกมิจฉาชีพเป็นเสียงชายไทยไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดครับโทรศัพท์เข้ามาหาผู้แจ้งโดยใช้หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สาม แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หก และแนะนำตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินโดยบอกว่าบัญชีธนาคารของผู้แจ้งที่ใช้แอปพลิเคชัน MyMo กำลังจะหมดอายุให้ติดต่อเปลี่ยนรหัสใหม่และสแกนใบหน้าจากนั้นมิจฉาชีพได้สอบถามรหัสที่แอบอ้างว่าธนาคารได้ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อหลอกถามผู้แจ้งว่าตรงกับที่ส่งมาให้ผู้แจ้งหรือไม่โดยพยายามตื้อถึงสี่ครั้งจนผู้เสียหายพลาดท่าบอกว่าตรงและบอกรหัสนั้นให้กับคนร้ายไปซึ่งก็ปรากฏว่ามีการแอบถอนเงินจำนวน สี่พัน บาทในเวลาบ่าย สามโมงยี่สิบสี่ นาทีอีก สามร้อย บาทในเวลาบ่าย สามโมงยี่สิบห้า นาทีและจำนวน ยี่สิบ บาทในช่วงเวลาบ่าย สามโมงสามสิบเจ็ด นาทีออกจากบัญชีธนาคารออมสินสาขาวังโป่งเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง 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 เก้า ศูนย์ ห้า แปด ของผู้เสียหายไปซึ่งจากการตรวจสอบในแอปพลิเคชัน MyMo ในโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายแล้วได้มีการลบข้อความแจ้งเตือนโอนเงินออกทำให้ไม่ทราบว่ามีการโอนเงินไปยังบัญชีปลายทางของผู้ใดทำให้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเนื่องจากเงินจำนวน สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทดังกล่าวนั้นเป็นเงินที่เก็บไว้ใช้สำหรับซื้อนมให้กับหลานกินจึงรีบเดินทางมาแจ้งความไว้เพื่อนำไปติดต่อขอความช่วยเหลือจากธนาคารออมสินต่อไปจากการสอบถามผู้เสียหายบอกว่าวันนี้ตนเองได้รับโทรศัพท์จากมิจฉาชีพพร้อมกับแนะนำตัวโดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินบอกว่าบัญชีธนาคารของผู้แจ้งที่ใช้แอปพลิเคชัน MyMo กำลังจะหมดอายุขอให้ติดต่อเปลี่ยนรหัสใหม่และสแกนใบหน้าโดยมิจฉาชีพพยายามรบเร้าให้ตนเองบอกรหัสยืนยันเข้าใช้งาน MyMo ให้ได้ซึ่ง เอส เอ็ม เอส รหัสยืนยันเข้าใช้งาน MyMo ข้อความที่ หนึ่งถึงสาม ครั้งแรกนั้นตนได้ตอบปฏิเสธไปกระทั่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความที่สี่ตนพลาดท่าบอกรหัสยืนยันเข้าใช้งาน MyMo ของคุณคือ แปด เเก้าหนึ่งหนึ่งแปด ห้ามบอกรหัสนี้แก่บุคคลอื่นทำให้มิจฉาชีพสามารถนำรหัสดังกล่าวไปใช้ในการทำธุรกรรมในบัญชีออมสินโอนเงินออกจนเกลี้ยงธนาคารโดยที่เงินจำนวนดังกล่าวนั้นตนตั้งใจจะเก็บไว้ซื้อนมให้กับหลานก่อนพบว่ายอดเงิน สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทถูกมิจฉาชีพโอนย้ายไปจนหมดเกลี้ยง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอแจ้งความ มีคนมาหลอกต้ม หลอกเอาเงินในโทรศัพท์ มีลูกสาวโอนมาให้สี่พันบาทค่ะ แล้วมันโอนออกไปหมดเลยเงินสี่พันโทรมาบอกว่า สวัสดีครับ คุณป้า คุณป้าชำนาญ ชื่อนี้ใช่ไหม บอกว่าชื่อตรงนามสกุลตรง ผมโทรจากศูนย์ของธนาคารออมสินนะครับ บายโมของคุณป้าชำนาญอะหมดอายุ เพราะว่าจะใช้งานไม่ได้ให้คุณป้าไปเปลี่ยนใหม่ ไปติดต่อกับฝ่ายธนาคารออมสินนะครับ สาขาวังโป่ง มันพูดแบบเนี้ย แล้วทีนี้หมายเลขอะผมจะส่งไปให้ มันตรงกันกับหมายเลขที่ผมส่งไปไหม ถ้าตรงคุณป้าตอบรับครับ ครั้งที่แรกป้าก็ไม่รู้เรื่องป้าก็เลยไม่ทำ มันโทรมาอีก โทรมาย้ำอีก ป้าก็ยังไม่ทำ ผมโทรจากศูนย์ธนาคารออมสินนะครับ สาขาวังโป่งนะครับ คุณป้า คุณป้าช่วยตอบรับผมที ผมจะได้ลงไปให้ ผมจะได้ติดต่อทางธนาคารไว้ให้ ไมโมของคุณป้าหมดอายุ มันพูดย้ำอยู่อย่างเนี้ย แล้วทีนี้โทรมาครั้งที่สี่ ป้าก็เลยตอบรับไป ป้าบอกว่า เดี๋ยวรอถามลูกก่อน ป้าทำไม่เป็น มันก็บอกว่าให้คุณป้าตอบรับมาว่าหมายเลขท่านที่สามอะตรงกับหมายเลขของป้าไหม ใช่ตัวนี้ไหม มันถามแบบนี้ค่ะ
อืมป้าก็เลยบอก
ค่ะ ป้าก็เลยบอกว่า เออ ตรงกันค่ะ ตรงกันกับที่คุณส่งมานั่นแหละ
หลังจากนั้น
ฝ่ายธนาคารส่งมานั่นแหละ
หลังจากนั้นเงินในบัญชีเป็นยังไงครับ
เงินในบัญชีก็หายไปป้าก็ไม่ได้ดูไม่ไม่ได้ดูเลย เพราะว่าลูกโอนเข้าวันศุกร์ไง
ครับ
แล้วทีนี้ วันนี้จะออกมากดเอาเงินไปซื้อนมให้ลูก ไม่มีใครกดให้หลาน
อืม
ไม่มีใครกดไปสักคนพอเอาบัญชีไปตรวจเช็ค มันหายไปแล้ว
หายไปเท่าไหร่ครับ
สี่พันสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ่า
หมดเลยเงินในบัญชี ครั้งที่แรกมันส่งรหัสมาเลยค่ะ รหัสก็บอกว่ายืนยัน
อืม
ยืนยันหมายเลขนี้คุณห้ามบอกใคร ป้าก็อ่าน บอกว่าป้าไม่เก่งหนังสือ ป้าก็ดูว่าคุณป้าห้ามบอกใครนะครับ คุณป้าห้ามบอกบุคคลอื่น มันก็บอกนะยืนยันเลขครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ป้ามันบอกให้ป้าบอกมันป้าป้าก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ป้าไม่รู้ แล้วเลขของป้าตรงกันกับหมายเลขห้าตัวนี้ไหมครับ ตรงเลขไหน หมายเลขอันดับที่สามที่สี่ตรงไหม
อืม
ป้าก็บอกว่า
ครับ
ไม่รู้นะ หมายเลขบัญชีป้าอะไรก็ไม่รู้ แล้วทีนี้มันก็บอกว่า แล้วมันมีเลขอะไรครับ ตัวข้างล่าง
อืม
ป้าก็เลยบอกมันไปเลยเนี่ยแปดเก้าหนึ่งหนึ่งแปดเลขข้างล่างก็เห็นว่าเป็นแปดเก้าหนึ่งหนึ่งแปดแต่ป้าของป้าไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร
เออ อ๋อนี่นี่นะครับ
นี่แหละมันเอาตัวนี้แหละไปอ่ะ
เป็ด
ยันหมายเลขที่ส่งข้อความมาเนี่ยนะว่าจริงหรือเปล่า
ฮัลโหล เดินอยู่โรงพักโรงพักโรงพัก
ป้าก็คงคิดว่าจริงแน่นอนล่ะ เพราะว่ามันโทรมาหาป้าสี่ครั้ง
เออโอเคครับ
ครับ
ไม่มีใครโทร
โรงพัก
ไม่ใช่เบอร์ไม่ใช่เบอร์
ติดต่อมันโทร มันโทรติดต่อมาอย่างนี้เลยนะคะ
ครับเข้าใจครับเป็นเบอร์ส่วนตัว
นั่นแหละ เออ
โทรมาแจ้งความ
ก็ได้แต่เบอร์ไอ้นี้แหละให้มันน่ะ
เบอร์ไหนครับ
เบอร์เนี่ยมันโทรมาหาป้าสี่รอบเลยนะ ครั้งที่สี่นี่แหละป้าตอบรับมันไป